COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 11 ถึง 17 พี่น้องเอ๋ยอย่ากล่าวร้ายกันและกัน คนที่กล่าวร้ายพี่น้องหรือตัดสินพี่น้องของตนก็กล่าวร้ายธรรมบัญญัติหรือตัดสินธรรมบัญญัติ ถ้าท่านตัดสินธรรมบัญญัติท่านก็ไม่ใช่ผู้ประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่เป็นผู้ตัดสิน ผู้ที่ตั้งธรรมบัญญัติและผู้ที่ตัดสินมีเพียงองค์เดียว ผู้ทรงสามารถช่วยให้รอดหรือทำลายก็ได้ แต่ท่านเป็นใครถึงได้ตัดสินเพื่อนบ้านของท่าน ฟังให้ดีนะ ท่านทั้งหลายที่พูดว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะเข้าไปในเมืองนี้เมืองนั้น จะอยู่ที่นั่นสักปีหนึ่งและจะค้าขายแล้วได้กำไร แต่ท่านไม่รู้เรื่องของวันพรุ่งนี้ ชีวิตของท่านเป็นเหมือนอะไร ก็เป็นเหมือนหมอกที่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็จางหายไป แต่พวกท่านควรจะพูดว่าถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดเราจะยังมีชีวิตอยู่และจะทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น แต่เวลานี้ท่านกลับอวดอ้างความทะนงของตน การอวดอ้างทุกอย่างนั้นล้วนเป็นความชั่วเพราะฉะนั้นคนที่รู้ว่าอะไรเป็นความดีที่ต้องทำแต่ไม่ได้ทำคนนั้นจึงมีบาป ในพระธรรมตอนนี้ยากอบได้สอนให้เราได้สำแดงถึงความรักผู้อื่นในแง่มุมของการไม่เป็นผู้ที่ มักตัดสินความผิดพลาดของผู้อื่นในการพูดวิพากษ์วิจารณ์หรือในการพูดแง่ลบ พูดบั่นทอนจิตใจกันและกัน แต่ เป็นการพูดที่ไม่สำแดงความรักไม่ได้มีประโยชน์ต่อผู้ใดเลยแต่ท่านสอนให้เราสำแดงความรักแบบพระเยซูคริสต์ ให้เรามีความรักเมตตาต่อกันอดทนต่อกันและกัน ให้เรานั้นอภัยกันและกันในความผิดพลาดนั้นและให้เรามีโอกาส ที่จะให้โอกาสพี่น้องที่ได้ทำผิดพลาดได้เริ่มต้นใหม่ เพราะผู้ที่สามารถตัดสินพิพากษาชีวิตของเราได้นั้นมีเพียงพระเจ้าเท่านั้น ส่วนในตอนที่ 13 ถึง 15 ท่านยังสอนให้เราถึงการวางแผนการวางเป้าหมายซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะสำหรับในการทำงานในการดำเนินชีวิตแต่ไม่ว่าเราจะวางแผนนั้นไว้สัก1ปี2ปีหรือ10ปี เพียงแต่แผนที่เราวางนั้นไม่มีพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็น่าเศร้าใจนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราคิด ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดและไม่สำเร็จได้และเราเองก็กำลังอาจจะพลาดกับแผนงานที่ดีที่พระเจ้าทรงได้จัดเตรียมจัดตั้งไว้สำหรับเรา ถ้าแผนงานนั้นไม่มีพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางทรงไม่ได้เป็นแผนที่พระเจ้าให้ต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา การวางแผนงานหรือการวางเป้าหมายที่ดีขอให้เรามีท่าทีที่ถ่อมใจลงในการที่จะเข้ามาอธิษฐานขอการพึ่งพาและทูลขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าขอสติปัญญาในการทำงานจากพระองค์ให้เราสามารถตอบสนองแผนงานนั้นได้อย่างถูกต้องถ้าแผนงานนั้นไม่ได้ตรงใจเราพระเจ้าอาจจะมาปรับเปลี่ยนแผนของเราขอให้เราตอบสนองด้วยท่าทีที่ถูกต้องในการเชื่อฟังและทำตามด้วยความไว้วางใจในพระเจ้าของเรา ท่านจะได้รับพระพรท่านจะได้รับการทรงนำและจะได้รับการช่วยเหลือเห็นการจัดสรรหรือจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าอย่างอัศจรรย์ค่ะ และก็เชื่อว่าจะเกิดผลที่ดีต่อชีวิตของเราอย่างแน่นอน ในท้ายบทของ พระธรรมตอนนี้นะคะไม่ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะคะให้เรายกพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ยกพระนามของพระเจ้าขึ้นสูงสุดเพื่อให้สิ่งที่เราทำนั้นได้เป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าผ่านการงานผ่านชีวิตของเรา และสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้องชอบธรรม ขอให้เราประพฤติและเชื่อฟัง เมื่อเรารู้แล้วไม่ทำนั่นคือการไม่เชื่อฟังสิ่งนั้นก็เป็นความบาป สุดท้ายนี้นะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากพระธรรมบทนี้ก็คือขอให้เรานั้นเป็นคนที่มีคำพูดที่ดีที่มาจากพระเจ้าในการสำแดงความรักความเมตตาไม่เป็นคนที่ตัดสินพี่น้องในความผิดพลาดไม่เป็นคนที่พูดบั่นทอนจิตใจหรือพูดในสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์ต่อผู้อื่นแต่ให้เราพูดด้วยความรักมีความอดทนและอภัยให้กัน และให้เราเป็นคนหนึ่งที่ดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายมีแผนงานมีการวางแผน โดยที่เรานั้นการวางแผนของเรานั้นให้มีพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางให้พระองค์ทรงนำหน้าในแผนงานนั้น ขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาพึ่งพาแสวงหาพระเจ้าขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการเริ่มต้นในแผนงานของเราให้เราได้ยกพระนามพระองค์ขึ้นเหนือ การงานของเราเหนือแผนการแผน เป้าหมายของเราเพื่อที่เราจะได้ถวายเกียรติพระเจ้า พี่น้องคะสุดท้ายแล้วเรามาอธิษฐานร่วมกันนะคะ ในพระธรรมตอนนี้ด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานขอให้เรานั้นเป็นคนหนึ่งที่มีถ้อยคำคำพูดที่ดีเป็นที่หนุนจิตชูใจเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ตัดสินพี่น้องผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เราเห็นแต่เป็นคนหนึ่งที่เราจะสำแดงความรักความเมตตาที่เรานั้นจะเป็นคนที่ให้อภัยต่อกันและกันเป็นคนหนึ่งที่มีคำพูดที่เป็นประโยชน์ต่อกันและกันเป็นคำพูดที่หนุนจิตชูใจกันและกันขอให้เรานั้นเป็นคนที่ไม่ตัดสินผู้อื่นแต่ขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจผู้อื่นและให้โอกาสผู้อื่นในการเริ่มต้นใหม่ และให้เราเป็นคนหนึ่งที่จะวางแผนงานแผนการของเราอย่างมีพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลาง เราขอเข้ามาแสวงหาพระองค์ในทุกการงานของเรา ขอพระเจ้าทรงนำสติปัญญาในทุกแผนงานของเรา และเราจะถวายทั้งเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ ยกพระเจ้าขึ้นสูงสุดในชีวิตของเรา และให้การงานของเรานั้น ได้เป็นที่ทำให้คนได้รู้จักพระเจ้าผ่านชีวิตของเราผ่านการงานของเรา ข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อพี่น้องและเผื่อชีวิตของเราทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน